ยินดีต้อนรับสู่โครงการศุภาลัยการ์เด้นวิลล์หาดใหญ่ ความสุขและความภูมิใจที่คุ้มค่า ความลงตัวที่สมบูรณ์แบบรองรับความต้องการที่หลากหลายของทุกไลฟ์สไตล์ของคนในครอบครัว บ้านเดี่ยวชั้นเดียวแบบบ้านศุภฤกษ์สวยทันสมัยสไตล์ contemporary 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แบบ 1 จอดรถ และ 2 ที่จอดรถ ราคาอยู่ที่ 2.6 ล้านบาท เข้ามาปุ๊บก็จะเจอห้องโถง ห้องนั่งเล่นดูโล่งสบายตามากๆ connect กับโซนรับประทานอาหาร ติดกันจะเป็นโซนครัวแบ่งแยกเป็นสัดส่วน อีกทั้งยังสามารถต่อเติมครัวไทย ในโซนหลังบ้านได้ด้วยนะคะ บริเวณนี้จะเป็นห้องนอนติดกัน 2 ห้องค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ตามใจชอบเลย คั่นกลางด้วยห้องน้ำรวมนะคะ ใช้สุขภัณฑ์คอตโต้ ครบเซตแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นห้องนอน master bedroom ค่ะ หน้าต่างบานใหญ่เปิดรับแสงธรรมชาติ มองเห็นพื้นที่จอดรถหน้าบ้าน มีห้องน้ำในตัว สามารถวางเตียง king size ได้เลย บ้านหลังนี้วาง layout ได้สวยมากนะคะ ส่วนหน้าบ้านกว้าง 5.89 เมตร สามารถทำเป็นมุมโปรดในอนาคตได้ค่ะ เนื้อที่บ้านหลังนี้อยู่ที่ 53.10 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 115 ตารางเมตร ตอนนี้โครงการมีบ้านพร้อมโอน โปรโมชั่นดีลดีที่เลือกได้ เลือกรับ Choice A Gift Voucher Home Pro 15,000 บาท หรือเลือกรับ Choice B ส่วนลดเงินสดณวันโอน 20,000 บาท และฟรีทุกค่าใช้จ่ายวันโอน สนใจติดต่อโครงการ 0611724666 หรือเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ที่มาที่ศุภาลัย ปาล์มสปริงหาดใหญ่ด้วยนะคะ